หลังนี่น่าจะเป็นปลาต้มครับหลังนี้ โอ้พี่น้อง สวดสวดไหม หรือว่าเงียบจ่อย โอ้โอ้ โอ้มีรุ่นอยู่ครับแบบนี้ ดูครับ อ๋อ ดูครับดู ดันนี่ขึ้นมาอย่างสูงเลยครับนี่ดันใส่ในมาอย่างสูงเลยนี่ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาเจอผมเช่นเคยครับ ในช่องหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ครับผม คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาหาใส่ตุ่มปลาไหลครับ อยู่ที่หมายเก่าครับหมายที่มาครั้งที่แล้วครับ เป็นถ้ำเพชรทองครับหรือว่าฝายเก็บน้ำประคำเลยครับ วันนี้เอามา10 หลังครับวันนี้ เป็นตุ่ม10 หลังครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อนี่ครับ เป็น โครงไก่ซับ ผสมไข่เป็ดก็กะปิครับนี่ แล้วก็เป็นปลาขาวต้มครับ ไข่ด้วย หอยเชอรี่มันเชิงหายากครับ ลองเหยื่ออื่นดูครับ ไม่รู้จะคือไหมก็ลองดูครับ หอยเชอรี่นี่หายากเหลือเกินช่วงนี้ ครับน่าจะใส่ตามห้วยไปเรื่อยๆครับ ตอนใส่อาจจะไม่ได้ใส่พี่น้องรับชมครับ เพราะว่าค่ำแล้วครับตอนนี้5 โมงกว่าแล้วครับ ออกมาค่ำครับ เดี๋ยวยังไงรอยามจากกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะครับเนาะ มารอลุ้นกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้จะมีปลาไหลเข่าไหม กับเหยื่อโครงไก่แล้วก็ ปลาต้มนะครับ แต่ผมจะขออนุญาตใส่ก่อนครับเพราะว่าค่ำแล้ว เราจะใส่ไม่ทันครับ เอาตุ่มมา10 หลังเลยวันนี้ ไปพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องลุงป้าน้ายามเช้าครับ ได้เวลามายามตุ่มปลาไหลแล้วครับ ใส่ไว้วานนี่10 หลังครับ เป็นเหยื่อปลาต้มครับ ปลาขาวต้มแล้วก็โครงไก่ซับผสมกะปิกับไข่เป็ดนะครับ อย่างละ5 หลังครับ นี่ตะวันก็ขึ้นแล้วครับ ตื่นสายครับวันนี้ มาถึงหมายก็6:30ครับ เมื่อวานใส่น้ำขึ้นครับเมื่อวานน้ำฝายครับไกลๆน้ำล้นสปริงเวย์เลยครับ คลิปที่เหลือมาใส่นี่น้ำยังไม่ขึ้นครับ คลิปนี้น้ำเชิงจะไหลครับ ไม่รู้จะมีตัวเขาไหม กับเหยื่อ2 สิ่งนี้ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยครับ แต่ว่าหอยเชอรี่มันหายากครับ ก็ หาเหยื่ออื่นแก้ขัดไปก่อนครับ ตามนี้ก็มีครับ แต่ว่าต้องมาหาส่องตอนกลางคืนครับ แต่เก็บตอนกลางวันนี่มัน ไม่ค่อยเห็นตัวครับหอยเชอรี่ นะครับ ไปแล้วไปลุ้นครับหลังแรก มีแต่มีตัวพี่น้องรับชมไหม สวดสวดไหม สวดสวดหรือเปล่า หลังนี่น่าจะเป็นปลาต้มครับหลังนี้ โอ้พี่น้อง มาครับมา เต็มหนึ่งครับนี่ อ๋อใส่สวยเลยครับ นี่ ปลาต้มครับ หลังแรก หลังแรกหลังแรก ใส่สวยเลยครับ เปิดฉากมาหลังแรกก็มาแล้วครับ นี่ เป็นเหยื่อปลาต้มครับนี่ ไปดูหลังต่อไปครับ มา เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี่ครับ มีแต้มมีตัวไหม หลังนี่เหยื่ออะไรเนาะลืมครับ ใส่ไว้สลับกันเลยครับ ดูดู โอ้ไม่มีตัวครับ ไม่เข้า หลังนี่เป็น โครงไก่ซับครับนี่ เป็นเหยื่อโครงไก่ซับ ไม่เอา ต้องใส่จะไม่ชอบครับ ไปดูหลังต่อไปครับ มาเดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ ไม่ดูเป็นเหยื่ออะไร โครงไก่หรือว่าปลาต้ม <laughs> หลงลืมครับ เป็นหยาไซอย่างสวยเลย มีตัวเขาหรือเปล่า สวดสวดไหม โอ้ไม่มีครับ งาแดงแรงฤทธิ์ <laughs> ไม่เข้า ปลาต้มครับ ไป ดูหลังต่อไปครับ น้ำหลุดหลังนี้ครับ หลังนี่น่าจะเป็นโครงไก่ซับครับ ไม่มี เงียบจ้อย <laughs> โอ้ย จะหมานแค่หลังเดียวแค่นั้นนี่ นี่ครับ โครงไก่ซับ ไม่มีตัว ไปดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ หลังที่ 5 แล้วหลังนี่ ได้ปลาไหลตัวเดียวอยู่เลย โอ้ ไม่หมานเลย หลังนี้น่าจะเป็นปลาต้มครับหลัง ปลาต้มหรือเปล่า โอ้ เราก็ใส่เบ็ดโฟมไว้ครับ เบ็ดปลาไหลครับ สวดสวดไหม หรือว่าเงียบจ่อย โอ้ โอ้ มีครับพี่น้อง มี หลังนี้มาใส่คลิปก่อนนะก็เข้าครับ ตรงนี้ คลิปนี้ก็เข้าครับ แต่ว่าเข้าหลังละตัวครับ มันไม่ได้เข้าสองสามตัวเนาะ อ่ะ หลังที่ 5 หมานครับ นี่ ใส่ก็สวยๆ อยู่ครับ หลังนี้เป็นปลาต้มครับหลังนี้ โอ้ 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 กระโดดออกซะเนาะ นี่ครับ ปลาต้ม ไป ดูหลังต่อไปครับ มาต่อครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี่ครับ เป็นหลังที่ 6 แล้วนี่ คลิปที่แล้วมาหลังนี่ได้ตัวใหญ่เลยครับนี่ ใส่ไปตรงนี้แหละ วันนี้จะเป็นยังไง ให้มันลุ้นครับ จะมีตัวเข้าไหม อุ้ย พี่น้อง โอ้ มีลุ้นอยู่ครับแบบนี้ ดูครับ อ๋อ ดูครับ ดู ดันนี่ขึ้นมาอย่างสูงเลยครับนี่ ดันใส่ในมาอย่างสูงเลยนี่ โอ้ มีลุ้นอยู่ครับแบบนี้ เอาละ ตัวใหญ่หรือตัวน้อย หรือว่าหลายตัวไหม ไม่มีตัวเข้าครับ เอ๊ะ แปลกแท้ๆ แม่นนี่ โอ้ ดันใส่ในมาอย่างสูง ดูว่าออกก็งาได้นี่ ฮะ แปลกแท้ๆ นี่ครับ ปลาต้ม โอ้ย หลอกกันเลยเว้ยนี่ มีตัวครับ ไป ดูหลังต่อไปครับ โอ้ สาดีใจหมด <laughs> เสียระบบเลย เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี่ครับ หลังที่ 6 หรือเปล่า ไม่ ที่ 7 ที่ 7 ครับ หลังที่ 7 ดูพี่น้อง เขาทำยอใหญ่ไว้ตรงนี้ นี่ก็ต้นไทรสุกครับนี่ หน่วยไทรเริ่มจะสุกละ ดูปลาขึ้นก็ยอเขานะ แต่ลงว่าไทรสุกนี่ กลางยอนี่ โห ปลาตะเพียนนี่ คืออย่างนี้จะเข้าดีครับ มาดูหลังนี่ครับ มีแต้มมีตัวไหม หลังนี่น่าเป็นปลาต้มครับนี่ เพราะว่าเห็นเกล็ดตอนนี้ โอ้ เงียบจ้อย นี่ครับ ปลาต้ม เงียบกริบ เงียบกริบ รอยเขาใส่บ่อยครับ รอยเขาเจาะใส่ ใส่ทางเบ็ดโฟม ใส่ทางบังลัน ใส่ทางตุ้มนะครับนี่ ดูแล้ว อ่ะ งั้นมาลุ้นต่อครับ เหลืออยู่สามหลังสุดท้ายแล้วครับ หลังนี้เป็นหลังยาวครับ หลังนี้ เป็นหลังสูงครับ เหยื่อโครงไก่ละมั้งนี่ มาลุ้นครับ โอ้ ปลา มีจักตัวไหมเนาะ โอ้ เงียบกริบ โอ้ ดูทรงแล้ว ตุ้ม 10 หลังนี่จะได้แค่สองตัวแค่นั้นแหละครับ โครงไก่สับครับ หมาก็เห่าแล้ว ไป เราอยู่สองหลังสุดท้ายครับ มา เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ หลังที่ 9 อันนี้ <laughs> อันนี้ก็ใส่ในเชิงดันๆ ขึ้นนี่ครับนี่ เดี๋ยว นี่ครับ ไม่รู้จะมีตัวอีกไหมครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็เจอแบบนี้แหละ แต่ว่าโดนหลอก <laughs> ไม่มีตัว โอ้ เสียระบบ อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่ ดันขึ้นมาเหมือนกันครับ ไม่รู้จะมีตัวไหม โอ้ มีครับ หลังนี้ นี่ นี่ อันนี้เป็นเหยื่ออะไร โครงไก่สับครับหลังนี้ แต่ว่าตัวไม่โตครับ นี่โครงไก่สับ นะครับ ดูตัว เท่าฟักคูณนี่แหละครับนะ ตัวไม่โตเท่าไหร่ ไปเหลืออยู่หลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับ มีแต้มมีตัวไหมหลังสุดท้าย เดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายโอ้ย หนาวเกาะหัว หลังสุดท้าย สวดสวดไหม เขียดอะไร ไป เงียบกริบ <laughs> โอ้โหเหลือเชื่อเลย ไปเดี๋ยวไปดูผลงานครับ ครับผม เดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ <laughs> ตุ่ม10หลัง โอ้ นี่ครับ ตุ่ม10หลัง ได้ปลาไหลมา3แต้ม โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆ <laughs> โอ้ย ก็เป็นเหยื่อปลาต้มเขามา2หลังครับแล้วก็ ตัวน้อยนั่นเป็นโครงไก่ซับครับ ก็อย่างที่บอกครับ ไม่มีเหยื่ออะไรสู่หอยเชอรี่ได้เลยครับ เหยื่อสำหรับดักปลาไหลนี่ ที่หนึ่งก็ยกให้หอยเชอรี่นี่เลยครับ สำหรับผมนะ หอยเชอรี่เนี่ยเด็ดสุดครับ เหยื่ออื่นนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไรครับเขาอยู่แต่ว่ามันไม่เต็มร้อยเท่าหอยเชอรี่หอยเชอรี่นี่มันเข่าแบบเต็มร้อยเลยนะ ถ้ามีปลาไหลเนี่ยมันเข่าแน่นอนครับ อันนี้ก็คิดว่ามีปลาไหลครับแต่มันไม่เข่า ไม้ยังสวย นะครับ ครั้งที่แล้วมานั่น6หลังแต่ปลาไหล5แต้ม5ตัว <laughs> แต่ครั้งนี้ มา10หลังแต่ปลาไหล3ตัว โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆนะครับ เอาไม่เป็นไรครับ มันก็มีวันหมานวันไม่หมานเนาะ อาจจะเป็นก็เหยื่อด้วยนะครับเราจะหาหอยเชอรี่มาแก้มือใหม่ครับ แล้วจะเลาะหาตามนี่แหละครับตามนี่แหละมันเป็น นาฝายนี่แหละครับ แล้วจะลองเลือกผักบุ้งดูครับ เผื่อจะมีได้ใส่พอจะ4-5หลังครับ มันก็หายากครับ ปลาไหล <laughs> ตัวนี้งามอยู่ครับตัวงามอยู่ เอ้า พอได้ขัวนะครับ พอได้เหลือเวลาไปเวลาหนึ่งครับ ผมไม่ต้องซื้อกับเขาว <laughs> ไปในคลิปนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับ แล้วยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม หาอยู่หากินทางไหนจะถ่ายพี่น้องรับชมใหม่ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์กับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม ดีมาก